สวัสดีค่ะ Atom Thailand in Germany ค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนมาเก็บสตรอเบอรี่ค่ะ นี่ค่ะ ไปกันค่ะ นี่ค่ะ มาเก็บสตรอเบอรี่สดๆ ไม่ได้เอาตะกร้ามาค่ะ ก็เลย <laughs> เจ้าของเขาบอกให้เอาถุงมาใส่ค่ะ ลูกไม่ค่อยใหญ่ค่ะ ลูกเล็กๆ นี่ค่ะ กำลังแดงๆเลยค่ะ ดู เยอะมากค่ะ ตอนนี้แดดก็ร้อนมากเลยค่ะ เพื่อนๆ ไม่ได้ตั้งใจมาเก็บนะคะเนี่ย กะจะมาซื้อผักพอดีเห็น ค่ะ กล้องก็ไม่ได้เอามาค่ะ ใช้มือจับเอา นี่ยัง มีคนมาเก็บด้วยค่ะ แล้วก็แฟนค่ะเนี่ย ยืนงงในดงสตรอเบอรี่ค่ะ เยอะมากค่ะ ลูก เราต้องหาลูกใหญ่ๆ แดงๆค่ะ มือเดียวด้วย ขออภัยค่ะ เดี๋ยววางไว้ก่อน นี่ค่ะ ลูกใหญ่ๆ แดงๆ แบบเนี้ยค่ะ ดูค่ะเพื่อนๆ นี่ นี่ค่ะ หนูมาถ่าย เอ่อ บริเวณรอบๆที่ว่า หนูมาซื้อผักให้เพื่อนๆดูค่ะ ตอนนี้เราก็มา อยู่บนเขาค่ะ นี่ค่ะ สวยไหมคะ ดูดอกไม้ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูอีกรอบค่ะ นี่ค่ะ สวยมากค่ะ ก็อยู่ตรงที่ อันนี้มันอยู่ส่วนหน้าของที่หนูไปเก็บ เก็บสตรอเบอรี่เมื่อกี้ค่ะ เนี่ยข้างหน้าทางเข้าค่ะ เมื่อกี้ตรงสตรอเบอรี่ข้างหลังค่ะ เดี๋ยวมาดู สวนผักที่หนูซื้อค่ะ นี่ค่ะ ใหญ่มากค่ะ นี่ค่ะเพื่อนบรรยากาศ ข้างหน้าที่เห็นคือต้นอาร์ติโชกค่ะ อาร์ติโชกเกอร์ ที่นี่เขาเรียกอย่างงี้ค่ะ ใหญ่แล้วก็มีตรงขายผักตรงนั้นค่ะ ผัก ผักที่เขาเก็บจาก จากในสวนของเขานะคะ ไปขาย แฟนเขาจะชอบมาซื้อที่นี่ค่ะ นี่ค่ะ ใหญ่มากค่ะ ตรงนี้มีประมาณ สิบกว่าหลังมั้งคะ สวนผัก เนี่ยต้นหอมพวกต้นหอมพวกอะไรเต็ม ค่ะ คลิปนี้หนูก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย แฟนมาแล้ว